ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา พูดถึงเรื่องตู้เย็น ตู้เย็นทุกคนที่ใช้ตู้เย็นรุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำแข็ง เกาะ ช่องฟิต คือเอาหมูใส่ หรือว่าเอาของที่ใส่ ถุงพลาสติกใส่เข้าไปแล้วน้ำแข็งมันจะเกาะแล้วจะเอาออกยากครับวันนี้มีเทคนิคมาให้ทำลองทำใช้ดูฮะผมทำใช้มาแล้วฮะ ใช้ได้ผลนะก็คือเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตู้เย็นฮะ ครับนี่ครับ อันนี้ทำขึ้นมาครับเพื่อจะไม่ให้น้ำแข็งเกาะธรรมดาเราถ้า ไม่มีแผ่นนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะมันมีแบบ ถ้าเราเอา ไม่มีแผ่นนี้ถ้าเอาตัวนี้วาง ฟิตเข้าไป น้ำแข็งมันจะเกาะฮะถ้าวางตรงนี้มันจะเกาะเพราะมันมีร่องมี เครื่องทำความเย็นนี่มันทำน้ำแข็งขึ้นมา ถ้าเราทำตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้ใส่ขาขึ้นมาประมาณใช้พลาสติกครับต่อขาขึ้นมาอันนี้เป็นแผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติกบางๆแล้วก็ต่อขามาขึ้นมา ประมาณ4ขา5ขาก็ได้ถ้าใหญ่หน่อยก็5ขาแต่อย่าให้มันติดด้านข้างนะถ้าติดด้านข้างน้ำแข็งมันจะเกาะ เอาวางไว้ตรงกลางนี่นะครับ แผ่นประมาณนี้ก็ได้ครับอันนี้มันแผ่นเล็กไปหน่อยผมทดลองใช้ดูครับ จากนั้นเราก็เอาหมูมาวางไว้ตรงนี้ฮะวางบนแผ่นนี้อย่าให้หมูมาติดตรงนี้นะถ้าติดน้ำแข็งเกาะต้องวางตรงนี้ครับ มันจะไม่เกาะ อันนี้ใช้ได้ดีฮะ อันนี้น้ำแข็งจะไม่เกาะเห็นไหมน้ำแข็งไม่เกาะยังไม่ได้ละลายน้ำแข็งนะครับ มันจะอยู่นิดเดียวครับ มีน้ำแข็งเกาะนิดเดียว ตัวนี้ใช้ได้ดีครับ ก็เอามาฝากกันฮะส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องเอา ของใส่ในช่องฟิตแล้วจะน้ำแข็งมันจะเกาะเป็นก้อนแล้วต้องละลายน้ำแข็งอันนี้ไม่ต้องละลายมัน ตั้งค่าไว้แค่ เลข2ใช้แค่2แค่นั้นเองจะประหยัดด้วย แล้วก็น้ำแข็งจะไม่เกาะไม่ต้องกดละลายน้ำแข็งบ่อย อันนี้ใส่มานานนะมันไม่เกาะ <laughs> มันก็เกาะนิดเดียวครับครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะเอามาขึ้นให้ดูใหม่ครับสวัสดีครับ